ส่วนเรื่องมวลสารที่จัดสร้างพระชุดนี้ได้รับความเมตตาจากนักนิยมพระเครื่องหลายท่าน เช่น คุณพยับคำพันธ์ คุณเสมองิ้วงาม หรือคุณป๋องสุพรรณ เฮียอ้าสุพรรณ และนักสะสมพระเครื่องที่มีชื่อเสียงอีกหลายท่านได้มอบชนวนมวลสารมาให้ นอกจากนี้ทางคณะผู้จัดสร้างได้รวบรวมมวลสารจากทั่วประเทศที่สำคัญสำคัญ ได้แก่ชิ้นส่วนพระสมเด็จวัดระฆัง พระขุนแผนวัดบ้านกลาง พระขุนแผนหลวงปู่ทิม ลูกอมผงพรายหลวงปู่ทิม พระสมเด็จกระดูกผีวัดโพ เถ้ากระดูกเจ็ดป่าช้า น้ำมันพรายของธนสิทธิ์ต่างๆ เขี้ยวงากะลา ฟันปลาฉลาม โกศใส่กระดูกโบราณ ทำจากไม้มงคลแกะสลักลวดลายเป็นของคหบดี อายุนับร้อยปีและอื่นๆ อีกมากมาย สนใจเช่าบูชาพระรุ่นนี้ ชุดละ 999 1 ชุดมี 2 องค์ กดลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ